สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับมาฉีดมันอายุ4-5เดือนนะครับผมแต่ว่าแปลงนี้นะครับแปลงนี้มันได้ซ่อมหลายเนาะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องผสมผมจะผสมทุ่งเศรษฐี2555เข้าไปนำนะครับผมจัก3ช้อนแกงเพราะว่าจะเร่งต้นที่มันได้ซ่อมได้แซมที่มันตายในช่วงปลูกที่แรกนะครับผม ก็จะใส่อยู่ประมาณ3ช้อนแกงนะครับจะใส่ไปเลย3ช้อนแกงเร่งให้เพิ่นทันหมู่นะครับผม หนึ่งนะครับปุ๋ยเกต2555นี่เพราะว่าเร่งให้เพิ่นใหญ่นะครับ เร่งให้เพิ่นใหญ่ไวโตไวนะครับตัวนี้แหละนะครับ จะเฮ็ดให้เพิ่น มีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ จะใส่0060นะครับ0060ใส่ไปเลยจัก3ช้อนแกงคือกันนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไป3ช้อนแกงนะครับ0060ระเบิดหัวมันนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวดีนะครับบำรุงหัวมันนะครับเพื่อไปสร้างแป้งนะครับเพื่อไปสร้างแป้งสร้างหัวนี่แหละนะครับผม ตัวน้ำยาเลี้ยงรากเขาบ่ต้องใส่นะครับน้ำยาเลี้ยงรากบ่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่า4-5เดือนแล้วนะครับรากเดินดีแล้วลงหัวแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่นะครับผมแต่ว่าเอามาถือไว้ซื่อๆนะครับบ่เห็นยี่ห้อแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับบ่เห็นยี่ห้อแล้วนะครับ ก็สิผสมฉีดนะครับ พาพี่น้องฉีดมันอายุ4-5เดือนนะครับผมเพราะว่าบางต้นนี่ก็ บ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับก็ต้องบำรุงไปนำนะครับเราต้องผสมปุ๋ยเกต2555เข้าไปนำนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ ปุ๋ย0060เพื่อระเบิดหัวมันสร้างแป้ง บำรุงไปพร้อมกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าอายุมันหลายแล้วนะครับพี่น้องอายุหลายแล้ว นะครับ สิพาพี่น้องฉีดพ่นนะ ฉีดพ่นใส่ทั้งใบนะครับฉีดพ่นใส่ทั้งใบ ให้เพิ่นผ้าสาธิตการฉีดนะครับผม นะครับ ถ้าต้นสูงนะครับเฮาก็ฉีดยกขึ้นสูงๆเลยนะครับฉีดใส่ใบนะครับผมฉีดใส่ใบนะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับก็ฉีดใส่ใบเน้นใส่ใบนะครับพี่น้องเน้นใส่ใบ ฉีดข้างเดียวนะครับผมฉีดข้างเดียวไปเลยนะครับเพราะว่ามันสูงถ่วมหัวแล้วนะครับผม หรือพี่น้องถนัดเป็นฉีด ใส่โค่นเงาก็ได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับจะฉีดเป็นใส่ทั้งใบนะครับเพิ่นก็จะพุ่งกระจายนะครับ พุ่งกระจายใส่ใบนะครับไปทั่ว ถือเบิดนั่นแหละครับถือเทิงต้นเทิงเงานั่นแหละนะครับผมก็จะฉีดลักษณะนี้นะครับผม ฉีดทุก15วันนะครับผมพี่น้องบางท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ยฉีด2เดือนต่อเทื่อนี่ก็พอแล้วเพิ่นว่านะครับบ่เป็นหยังครับมันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องจะดูแลรักษาบำรุงนะครับผมไผฉีด3เดือนเทื่อนึง4เดือนเทื่อนึงก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมจะแนะนำให้ฉีดทุก15วันนะครับเพราะว่าปุ๋ยฉีดนี่นะครับผมฉีดแล้วปุ๊บมันจะคุ้มได้แค่15มื้อครับบ่ว่ามันปุ๋ยอีหยังก็สร้างนะครับเพราะว่าผมทดสอบทดลองมาแล้วนะครับมันก็เป็นลักษณะคือผมเว้าล่ะถ้าเฮาบ่ให้ต่อเนื่องนะครับใบมันก็เหลืองลงนะครับใบก็จะฮู้จักเลยว่ามัน มันบ่ได้ปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับผมเนี่ยคือจังแปลงนี่นะครับมันเป็นมันซ่อมหลายได้พี่น้องเห็นบ่ต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะเราก็ต้องผสมนะครับผสมปุ๋ยเกต2555เพราะว่าเร่งต้นเร่งใบไปนำนะครับแต่ว่าอายุเพิ่นน่ะ บาง ต้นที่เพิ่นสูงเนี่ยก็5 เดือนแล้วนะครับต้นที่เพิ่นต่ำแน่นะครับต้นใหญ่แน่ใหญ่บ่เสมอกันเนี่ยก็ประมาณ4 เดือนครับพี่น้องนะครับประมาณ4 เดือน3 เดือนกว่า4 เดือนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ จังว่าก็เลยต้อง ผสมปุ๋ยเกต2555เพื่อบำรุงต้นไปพร้อมกันนะครับเนี่ยครับก็ฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับก็แกงยกขึ้นไปเลยนะครับฟังเดียวนะครับฉีดฟังเดียว ถ้าใส่ ถังฉีดตัวนี้นะครับเพิ่นจะพุ่งได้แรงนะครับสามารถฉีดได้ สามทีข้องเลยนะครับผม3-4ข้องนะครับกับประมาณนี้ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยครับ ก็ฉีดไปได้ฉีดพ่นไปได้เพราะว่าใส่ถังฉีดแบตเตอรี่นะครับผมก็มันก็แห้งแน่หรือ พี่น้องท่านใดจะฉีด ใส่โคนเหงาก็ได้นะครับผม ใส่โคนเหงาก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ คือช่วงนี้นะครับฟังนี่ได้สอมหลายเห็นบ่พี่น้องเนี่ยต้นมะฮะใหญ่นะครับเขาจะเป็นต้องผสมนะครับผสม ปุ๋ยเกต2555นะครับเพื่อบำรุงไปน้ำนะครับเพราะว่าปี ต้นปีบางหันนี่นะครับมัน อยากตายหลายครับพี่น้องอยากตายหลายแต่ว่าตัวนี้มันก็ ประมาณ60-70% ก็เลยหาต้น มันว่าสิไถปลูกใหม่บ่ได้นะครับก็เลยเพราะว่ามันต้นทุนนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ การเฮ็ดมันก็ต้นทุนล่ะนี่ครับลักษณะการฉีดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ฉีดไปฟังเดียวมันจะบ่ยากนะครับเนี่ยอันนี้ตัดแต่งกิ่งน้ำแน่มันจังเข่าง่ายนะครับมันจังยางง่ายนะครับพี่น้องบางท่านบอกโอ้ยมันเกะกะมันเข่ายากนะครับก็ตัดแต่งกิ่งน้ำนะครับเอาไว้จัก 2-3 กิ่งก็พอนะครับ เพื่อเป็นขยายพันธุ์นะครับถ้าเกินหลายก็บ่ดีนะครับเกินหลายมันก็แย่งปุ๋ยกันกินนะครับ แย่งปุ๋ยกันกินไปบำรุงต้นนะครับ เนี่ยครับ ฉีดอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนี่ยครับก็ฉีดบำรุงนะ ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งหัวนะครับสูตรนี้ ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งหัว เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะครับผมผู้ใด เบิ่งแล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับผม ช่องน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ จะมาเบานะครับ คลิปที่มันมีประโยชน์ให้พี่น้องฟังนะครับผมสูตรใดดีนะครับตัวนี้เป็นบำรุงนะครับบำรุงมันอายุนะครับบำรุงมันอายุ4-5 เดือนนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องอยู่ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับพี่น้องเนาะเนี่ยครับ ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดไปเลยต้นสูงต้นใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับคลิปนี้ก็ ขอโจยเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ